ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่มารับงานต่อจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยที่มีความสำเร็จมากมายที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลของสโมสรมันเป็นงานยากแบบโอ้ ยากระดับหินเลยครับและก็ใช่ครับไม่มีใครทำได้อย่างที่เซอร์อเล็กเคยทำไม่มีใครเคยได้สิทธิเด็ดขาดอย่างที่เฟอร์กี้เคยมีทำไมผู้จัดการทีม Manchester United ที่เข้ามารับงานหลังจากยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงลงเอยด้วยความล้มเหลว
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับแวะเวียนผ่านเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Main Stand Thailand ด้วยนะครับ วันนี้เป็นคำถามคลาสสิกครับที่น้องๆทีมงานพยายามหาเรื่องราวตรงนี้นะครับ มาให้ผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีครับ คำถามที่ว่าก็คือทำไมผู้จัดการทีม Manchester United ที่เข้ามารับงานหลังจากยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงลงเอยด้วยความล้มเหลวอยู่ตลอดตั้งแต่เดวิดมอยส์หลุยส์ฟานกาลโชเซ่มูรินโญ่โอเลกุน่าโซชาหรือแม้กระทั่งราฟ รังนิกจนมาถึงปัจจุบันครับเราอาจจะได้เห็นความสดใหม่มิติใหม่ๆจากเอริค เทน ฮากนะครับแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการการเปลี่ยนแปลงนะครับการเรียนรู้การเติบโตกันไปซึ่งอาจต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองครับแต่พอกลับมาที่คำถามเดิมนะครับว่าทำไมกุนซือคนอื่นถึงไม่สามารถสร้างความสำเร็จได้เท่ากับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวันนี้เลยลองค่อยๆแกะกันออกมาครับแล้วก็ไล่เลียงไทม์ไลน์กันมา แล้วก็เริ่มเห็นภาพที่มันชัดเจนครับเรื่องราวตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนที่จะลุยกันครับ ตั้งตรงานอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะฝากไว้ก่อนเลยครับสำหรับน้ำยาบ้วนปากสมุนไพร Go Herbal Fresh นะครับปลอดภัยจากสารตกค้างอันตรายครับปกป้องยาวนานถึง3เท่ากลิ่นปากหอมสดชื่นยาวนานครับไม่แสบปากไม่มีน้ำตาลไม่มีแอลกอฮอล์นะครับนอกจากนี้ยังมียาสีฟันโกไมเดนสูตร7 in 1 ด้วยนะครับสมุนไพรร่วมสมัยเนื้อครีมเจลสูตรใหม่ครับป้องกันฟันผุช่วยลดกลิ่นปากดูแลเหงือกและฟันอย่างตรงจุดปกป้องยาวนานถึง12ชั่วโมงนะครับฝากไว้ด้วยครับทั้งน้ำยาบ้วนปากสมุนไพร Go Herbal Fresh และยาสีฟัน Go My Dent สูตร7 in 1 นะครับช่องทางการสั่งซื้อก็เดี๋ยวแปะลิงก์ช่องทางข้างล่างไว้ตรงนี้นะครับ กลับมาที่เรื่องของ Manchester United ครับกับคำถามคลาสสิกว่าทำไมถึงไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนประสบความสำเร็จเทียบเท่ากับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหลังจากที่หมดยุคของป๋าแล้วนะครับถ้ามองไปที่จุดเริ่มต้นก่อนแล้วกันครับมันอาจจะมีความแตกต่างอยู่พอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานะ ของสโมสรครับเฟอร์กูสันเข้ามาทำทีมเนี่ยในวันที่6พฤศจิกายนปี 1986 ครับยุคปลาย 80 ตรงนั้นครับโอ้โห ความยิ่งใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะฮะเบียดบี้แย่งแชมป์กับอาร์เซนอลนะครับแมนยูไนเต็ดเป็นทีมใหญ่ก็จริงครับแต่ไม่ได้เข้าใกล้ในการลุ้นแชมป์ดิวิชั่น1เลย ดิวิชั่น1ก็คือลีกสูงสุดชื่อเดิมของอังกฤษครับก่อนที่จะ rebrand มากลายเป็นชื่อของพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับวันนี้เขารับงานวันแรกครับทัพปีศาจแดงเนี่ยอยู่อันดับที่21ยุคนั้นเนี่ยลีกสูงสุดยังมี22ทีมครับอยู่อันดับรองบ๊วยครับสถานะก็คือหนีตกชั้นเต็มตัวฮะแล้วยิ่งพอไปดูคุณภาพของตัวนักเตะยุคนั้นนะครับมันก็เต็มไปด้วยปัญหาไปหมดเลยครับบางคนก็ไม่ดีพอไอ้บางคนที่พอจะมีฝีเท้าดีก็กลับมีปัญหาในเรื่องอื่นๆเช่นทัศนคติระเบียบวินัยพฤติกรรมกินดื่มแบบนักเตะยุคเก่านะฮะซ้อมเสร็จเข้าผับดื่มจนเมากลับบ้านนอนตื่นมาซ้อมเสร็จเข้าผับแบบนี้เป็นประจำซึ่งไอ้เรื่องความฟิตตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เฟอร์กูสันให้ความสำคัญมากและด้วยสถานะของสโมสรณเวลานั้นนะครับการเข้ามาของเฟอร์กี้ความคาดหวังมันก็คงเป็นเพียงแค่เข้ามาซ่อมเข้ามาสร้างเข้ามาโละคนที่มันไม่เหมาะสมออกไปแล้วก็เติมคนที่เหมาะสมเข้ามามันเป็นแบบนั้นครับตลอดระยะเวลาปีแรก2ปีแรก3ปีแรก4ปีแรกแน่นอนครับผลงานโดยรวมดูดีขึ้นครับแต่ยังไม่มีแชมป์ครับณเวลานั้นน่ะก็เริ่มมีเสียงกดดันครับมันต้องมีความสำเร็จบ้างสิใช่ไหมฮะในการลงแข่งขันฟุตบอลอาชีพนะฮะแฟนบอลก็เริ่มตั้งคำถามครับแต่การทำงานร่วมกับบอร์ดบริหารณเวลานั้นเนี่ยซึ่งจากวันแรกที่เฟอร์กี้เข้ามานะครับแมนยูไนเต็ดเป็นเหมือนสภาพทีมมวยรองนะครับแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมามันเห็นพัฒนาการที่ชัดเจนครับและทำให้บอร์ดบริหารนั้นยังเชื่อใจอยู่จนกระทั่งมาถึงจุดปลดล็อกนั่นแหละครับแชมป์ FA คัพ 1990 และทุกอย่างก็ค่อยๆตามมาอย่างที่เราทราบกันจากนั้นสโมสรก็มีโครงสร้างที่แข็งแกร่งขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือต้องบอกว่ายูไนเต็ดในยุคของเฟอร์กี้เนี่ยคือการเปลี่ยนสถานะทีมครับให้กลายเป็นทีมแบบระดับโลกอย่างแท้จริงเข้าถึงผู้คนทั้งโลก worldwide หมดเลยครับด้วยการทำการตลาดที่เข้าเป้าครับสร้างเม็ดเงินมหาศาลขยายฐานแฟนคลับมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคของเฟอร์กี้เนี่ยคือความสำเร็จที่มาแบบถูกที่ถูกเวลาครับเพราะว่าในช่วงเดียวกันเนี่ยนะฮะจากลีกดิวิชั่น1เนี่ยก็ rebrand ตัวเองครับกลายมาเป็นพรีเมียร์ลีกแล้วก็ผลักดันเรื่องการตลาดอย่างเต็มตัวเช่นกันมาจากนโยบายของรัฐบาลยุคมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ครับที่เปิดรับทุนนิยมทั้งในแง่ของเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศและเรื่องของฟุตบอลครับ การเริ่มต้นยุคสมัยของพรีเมียร์ลีกมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงฟุตบอลอังกฤษภายในประเทศตัวเองครับแต่มันส่งอิทธิพลไปทั่วโลกเลยครับพรีเมียร์ลีกกลายเป็นลีกที่กล้าเข้าไปรุกในการทำการตลาดมากขึ้นขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไปทั่วทุกมุมโลกเจาะตลาดวงการลูกหนังประเทศอื่นๆและเมื่อแมนยูไนเต็ดของเฟอร์กี้นั้นเติบโตขึ้นมาถึงจุดของการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ครับมันยิ่งทำให้ทุกคนคุ้นเคยกับแมนยูไนเต็ดมากขึ้นเห็นภาพแมนยูไนเต็ดมากขึ้นจากการถ่ายทอดสดทั่วโลกแล้วก็กลายเป็นภาพจำครับว่าโอ้โหทีมทีมนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์เหลือเกินเล่นสนุกไม่ยอมแพ้สู้จนวินาทีสุดท้ายและคว้าแชมป์ได้ใครๆก็หลงใหลพวกเขาครับเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทั้งในและนอกสนาม จนกลายเป็นทีมเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษก้าวไปถึงการเป็น Treble แชมป์ในปี 1999 นั่นคือความเจิดจรัสอย่างแท้จริงครับของเฟอร์กี้กับแมนยูไนเต็ดในยุคนั้น และการเดินทางคุมทีมทีมเดียวนะครับกว่า 26 ปีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดถึงก็คือวิธีการทำงานของเฟอร์กี้ครับ การสร้างบารมีการสร้างความเชื่อมั่นต่อให้ใครก็ตามแต่ครับมารับงานต่อจากเขาเนี่ยที่มีความสำเร็จมากมายที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลของสโมสรมันเป็นงานยากแบบ ยากระดับหินเลยครับแม้ว่าในวันอำลาสโมสรนะครับเฟอร์กี้จะประกาศต่อหน้าแฟนบอลในโอลด์แทรฟฟอร์ดบอกว่าผมอยากฝากถึงแฟนบอลของเราทุกคนสโมสรแห่งนี้ให้ความสำคัญและยืนหยัดเคียงข้างผมโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มันย่ำแย่ดังนั้นนับจากวันนี้เป็นต้นไปหน้าที่ของพวกคุณคือต้องยืนหยัดให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราเหมือนเป็นการพูดอำลาส่งต่อและคล้ายๆกับเตือนสติแฟนบอลไปในตัวเขาว่าต้องอยู่เคียงข้างกันนะต้องยืนหยัดไปพร้อมๆกันนะ แต่ความจริงก็คือก็อย่างที่บอกแล้วครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่มารับงานต่อจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยมันคืองานที่ยากที่สุดอยู่แล้วครับเพราะในวันที่เฟอร์กี้อยู่กับสโมสรเนี่ยเขาคือคนที่รวบอำนาจการตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแทบทุกขั้นตอนครับตั้งแต่การวางแผนการบริหารจัดการระบบวิธีการเล่นสไตล์การเล่นตลาดซื้อขายนักเตะจะขายใครจะซื้อใครเรียกได้ว่ามีอำนาจตัดสินใจแบบเต็ม 100% สิทธิเหล่านี้มันก็ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นมาโดยฉับพลันครับตลอด 20 กว่าปีครับเฟอร์กี้ค่อยๆสะสมไปเรื่อยครับสะสมในสิ่งที่เราเรียกว่าบารมีนั่นแหละครับแต่มันเป็นการสะสมด้วยความอดทนนะครับและก็ใช้ผลงานของตัวเองนะครับแสดงออกให้เห็นว่าทำไมทุกคนต้องเชื่อเขาทำไมทุกคนต้องไว้ใจเขาเพราะสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ยส่วนใหญ่มักจะออกไปในทิศทางบวกมากกว่าลบ บางทีมันอาจจะเป็นปัจจัยตรงนี้แหละครับที่หลายคนอาจจะไปไม่ถึงในจุดที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยทำไว้เรเน่มิลเลนสตีนครับอดีตสตาฟโค้ชนะฮะแล้วก็เคยเป็นมือขวาของเฟอร์กี้ในยุคปลายๆนะครับพูดถึงเหตุผลครับว่าทำไมไม่มีกุนซือหลังยุคของเฟอร์กี้เนี่ยสามารถทำผลงานแล้วก็สร้างความเคารพได้ใกล้เคียงกับที่เฟอร์กี้เคยทำเอาไว้มิลเลนสตีนบอกว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงให้เห็นบทบาทของตัวเองอย่างชัดเจนครับบทบาทของความเป็นผู้นำครับซึ่งมันออกมาโดยธรรมชาตินะครับทำให้ทุกคนนั้นสามารถให้ความเคารพในแนวคิดในคำพูดและการปฏิบัติไอ้ตรงนี้แหละครับที่เฟอร์กี้ใช้เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นเชื่อมั่นได้ครับเชื่อมั่นโดยที่ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆคำพูดของมิลเลนสตีนคือบอกว่าความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ของเซอร์อเล็กซ์เนี่ยเปล่งประกายทุกวันครับทุกคนสัมผัสได้เลยคุณเห็นสิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับฟุตบอลที่เขาหยิบจับเอามาใช้ วิธีคิดในการจัดการเกมการเปลี่ยนแปลงแท็กติกการพูดคุยกับผู้คนรอบข้างการดูแลเอาใจใส่ครับทั้งในสนามซ้อมในสนามจริงหรือนอกเวลาเขาทำให้ทุกคนรู้ว่าตนเองมีความสำคัญแค่ไหนกับทีมทำให้ทุกคนเชื่อว่าตัวเองนั้นคือจิ๊กซอว์สำคัญครับที่เข้ามาแล้วสามารถประกอบร่างเป็นภาพสู่ความสำเร็จให้กับสโมสรแห่งนี้ได้แล้วก็ทำให้ทีมนั้นบรรลุเป้าหมายครับมิลสตินย้ำเลยครับว่าไอ้สิ่งเนี้ยคือเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเห็นเป้าหมายเดียวกันมองไปในทิศทางเดียวกันนะครับที่เหลือเนี่ยมันง่ายแล้วครับพวกเราก็ช่วยกันเคี่ยวเข็นช่วยกันแบบบี้ทำให้นักเตะเหล่านั้นเนี่ยแสดงผลงานให้ออกมาดีที่สุดนั่นคือความต่อเนื่องครับสร้างแรงจูงใจอยู่เสมอ และมีความชัดเจนในเป้าหมายใครก็ตามแต่ที่เข้ามาทำงานให้กับ Manchester United ต้องมองไปในทิศทางเดียวกันครับเมื่อคุณได้แชมป์แล้วเป้าหมายต่อไปก็คือต้องป้องกันแชมป์เมื่อคุณป้องกันแชมป์ได้แล้วเป้าหมายต่อไปก็คือได้แชมป์มากกว่า1แชมป์ได้ไหมล่ะไปถึง3แชมป์ก็ทำมาแล้ว มันคือการส่งต่อ winning mentality ครับแนวคิดของการเป็นผู้ชนะนี่คือก้อนใหญ่ๆเลยครับที่เฟอร์กี้มอบให้กับสโมสร Manchester United มอบให้กับทุกคนที่ทำงานกับเขาและแสดงออกมาแบบโดยธรรมชาติสะสมมาเรื่อยกลายเป็นบารมีครับที่ทำให้เขานั้นสามารถมีอำนาจสิทธิ์เด็ดขาดในการตัดสินใจแทบ 100% นั่นหมายความว่าคนที่เข้ามาทำงานต่อจากเขาก็ยิ่งมีงานหนักมากขึ้นครับคือเราไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของแชมป์เรื่องของความสำเร็จนะฮะแต่มันคือการแบบทำให้ทุกคนเชื่อครับแล้วก็เดินไปในทิศทางที่ผู้จัดการทีมเนี่ยจะพาทีมไปหรือการสอดประสานกับบุคลากรอื่นๆครับให้เป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันคือพื้นฐานเลยครับในยุคของเฟอร์กี้และก็ใช่ครับไม่มีใครทำได้อย่างที่เซอร์เล็กเคยทำไม่มีใครเคยได้สิทธิเด็ดขาดอย่างที่เฟอร์กี้เคยมีไม่มีโค้ชคนไหนที่จะสามารถทำให้ทุกคนนั้นหันหน้าไปทิศทางเดียวกันได้แบบ 100% นั่นคือความแตกต่างครับคือมันก็ไม่ได้หมายความว่าโค้ชที่เข้ามาแทนนะครับจะไม่ใช่เป็นคนที่ไร้ความสามารถอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่มันอาจจะต้องร้อยเรียงไปถึงบุคลากรอื่นๆด้วยแล้วกันครับโดยเฉพาะในกลุ่มบอร์ดบริหารมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีคนหน้าใหม่ๆเข้ามาซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้โค้ชคนที่เข้ามาแทนในยุคหลังเฟอร์กี้เนี่ยไม่ค่อยได้โอกาสหรือเวลาที่เหมาะสมเท่าไหร่พูดง่ายๆคือแทบจะไม่มีใครได้มีทีมที่ตัวเองอยากจะมีอย่างจริงจังนะครับบางครั้งการบริหารฝ่ายบอร์ดบริหารหรือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ยมันก็สามารถชี้ผลต่ออนาคตของสโมสรได้ซึ่งถ้าเราไล่เรียงข่าวสารเนี่ยก็มีไม่น้อยครับที่อดีตโค้ชของแมนยูไนเต็ดนั้นออกมาพูดภายหลังว่าไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนที่ดีจากบอร์ดบริหารซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตรงนี้ก็เห็นความแตกต่างอีกครับในวันที่อำลาทีมนะครับอีกหนึ่งคนที่ไปพร้อมๆกันก็คือเดวิดกิลครับ CEO คู่บุญคู่ใจเลยครับเปรียบเสมือนแบบเป็นจอมยุทธสองฝากฝั่งแล้วมาทำงานด้วยกันอย่างลงตัว ทำให้เรื่องฟุตบอลกับเรื่องธุรกิจนั้นเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกัน เดวิดกิลเคยเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์ Management Today นะครับก็บอกว่าแน่นอนครับการทำธุรกิจฟุตบอลเราสนใจอยู่แล้วเรื่องของธุรกิจแต่แก่นหลักของธุรกิจของเราคืออะไรถ้าไม่ใช่ฟุตบอลดังนั้นเรื่องในสนามจะต้องสำคัญที่สุดครับเราจะไม่ยอมให้องค์ประกอบส่วนอื่นๆมารบกวนเรื่องฟุตบอลเด็ดขาดเราจะใช้ฟุตบอลที่เรามีเนี่ยเป็นตัวเปิดประตูสู่โลกกว้างไปอยู่ในเกมที่โลกสนใจมากขึ้นขณะที่เฟอร์กี้ก็ยกย่องเดวิดกิลไม่ต่างนะครับโดยบอกว่าเดวิดกิลเป็นผู้บริหารระดับสูงที่ยอดเยี่ยมมากครับเชื่อไหมว่าผมกับเขาเนี่ยมีเรื่องให้โต้แย้งเถียงกันเป็นล้านๆครั้งครับ แต่ผมกลับสนุกมากครับที่ได้เถียงกับคนอย่างเขา มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ เพราะผมรู้ว่าเดวิดเป็นคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับการอยู่ตรงนี้ เขาเป็นคนตรง มีความชัดเจน และมีความคิดแนวทางเดียวกับผม ก็คือต้องการให้ยูไนเต็ดนั้นเป็นที่หนึ่งเสมอครับ มันอาจจะเป็นคำสุดท้ายนี่ก็ได้ครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผู้นำทั้งสองฝั่งเชื่อในมุมมองเดียวกันครับยูไนเต็ดต้องเป็นที่หนึ่ง แต่ถ้าเรามองในยุคหลังนะครับ คนที่เข้ามาดูแล ในส่วนตรงนี้ก็คือเอ็ดวูดเวิร์ดซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าให้ความสนใจในเรื่องราวนอกสนามมากเกินกว่าในสนาม หารายได้ผ่านแบรนด์ของตัวเอง ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ได้ดีลสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายทำการตลาดในรูปแบบแปลกใหม่ มีความคิดร่วมสมัยอยู่เสมอครับ รายได้เข้ามามหาศาล เอ็ดเวิร์ดเป็นยุคที่สโมสรมีการจัดการยอดเยี่ยมในเรื่องของธุรกิจครับมีหน่วยงานของตัวเองที่แยกตัวออกมาทำงานอย่างชัดเจนครับ ฝ่ายดูแลสินค้า ฝ่ายดูแลด้านกิจการโทรทัศน์ ฝ่ายแบรนด์ต่างประเทศ ฝ่ายสื่อสารแฟนบอล ฝ่ายโฆษณา มีผู้เชี่ยวชาญแบบทุกแขนงความสามารถครับ และเข้ามาบริหารจัดการครับทำให้สโมสรปีศาจแดงนั้นประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจและเม็ดเงิน แม้ถึงขั้นว่าในเว็บไซต์หลักของสโมสรนะครับ ก็มีคำอธิบายเขียนถึงเป้าหมายของทีมครับบอกว่าเป้าหมายของเราคือการเพิ่มรายได้และกำไร ด้วยการขยายการเติบโตของธุรกิจที่ช่วยกันเสริมสร้างแบรนด์ ฐานแฟนคลับในระดับโลก และความพร้อมทางด้านการตลาดถ้าเรามองไปถึงในจุดวิธีการทำงานของเฟอร์กี้กับเดวิดกิลและมองมาที่วิธีการทำงานของเอ็ดวูดเวิร์ดมันอาจจะเห็นความแตกต่างชัดเจนครับในยุคของเฟอร์กี้กับกิลเนี่ยยูไนเต็ดต้องเป็นที่หนึ่งเสมอครับความเป็นที่หนึ่งก็คือเริ่มต้นจากความสำเร็จในสนาม แต่ในยุคของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องของการแสวงหาผลกำไร การทำการตลาดการสร้าง branding ให้มันเข้มแข็งเพื่อหารายได้เข้ามา ซึ่งถ้าถามว่าความนิยมความคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดยังเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากครับสโมสรวางรากฐานการตลาดไว้อย่างแข็งแกร่ง ต่อให้ไม่มีเกียรติยศติดมือ พวกเขาก็ยังถูกประเมินว่าเป็นสโมสรที่มีมูลค่าสูงสุดอยู่ในระดับ top 5 ของโลกโดยตลอดครับ จริงๆแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่ลงทุนสูงมากนะครับ ระยะ 10 ปีที่ผ่านมาเกิน 1,000 ล้านปอนด์แต่บางครั้งมันมาแบบไม่ค่อยถูกที่ถูกเวลาครับเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย ซึ่งโค้ชที่เข้ามารับงานหลังจากยุคของเฟอร์กี้เนี่ยก็พูดในเรื่องนี้เกือบทุกๆคน ในยุคของเดวิดมอยส์ครับเคยมีข่าวว่าอยากได้เจอาโกกันตาร่าอยากได้เชสฟาเบกัสแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ ยุคของลุยฟานกาลก็ list รายชื่อไปอยากได้เลวานดอฟสกี้ รามอส โทมัสมุลเลอร์ คนอื่นอีกนับ 10 ชื่อครับ แต่ก็ไม่ได้ครับ ยุคของโชเซ่มูรินโญ่ครับก็ไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ อาจจะมีในยุคของโอเลกุนาโซชาครับที่ดูเหมือนว่ามีบทบาทในการตัดสินใจเลือกซื้อนักเตะหรือขายนักเตะ แต่ก็ยังมาติดตรงที่ว่าความเชี่ยวชาญในเรื่องของบทบาทของการเป็นโค้ชนะครับอาจจะยังมือไม่ถึง นี่ยังไม่นับพวกที่จ่ายในราคาแพงแบบน่าตกใจ แล้วก็ล้มเหลวนะครับปอลบ็อกบาโรเมลูลูกากู อังเคลดิมาเรีย อารอนวานบิซากาแฮร์รี่แม็กควายอเล็กซิสซานเชส หรือกลุ่มนักเตะในยุคนี้ครับที่หลายคนดึงเข้ามาในราคาสูง แต่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ ดอนนี่ฟานเบก อาร์ตูมาร์ซิยาก็ยังมีคำถามอาเมดดิยาโลเต็มไปหมดเลยครับ ยิ่งซื้อตัวนักเตะผิดพลาดมากเท่าไหร่ ก็ต้องยิ่งได้รับการแก้ไขมากเท่านั้น ยิ่งเปลี่ยนกุนซือมากเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งเปลี่ยนวิธีการทำงานมากเท่านั้นเช่นกันครับมันจึงเหมือนเดินวนท่ามกลางปัญหาแบบเดิมๆแบบนี้ไปเรื่อย ตามวัฏจักรเพราะทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายครับแบกค่าเหนื่อยนักเตะแพงเกินเหตุเต็มไปด้วยนักเตะที่คุณภาพไม่มากพอแนวความคิดไม่ดีพอโค้ชแต่ละคนก็ต้องเข้ามาอาจเสียเวลาในการปรับแต่งจูนนั่นจูนนี่เปลี่ยนตัวขายไปซื้อเข้ามาเสียเวลาไปหมดครับจนเวลาผ่านไปเรื่อยๆมันก็ระยะทางที่ถูกทิ้งห่างก็มากขึ้นครับ ที่สำคัญคือการคัดสรรเลือกคนที่เข้ามาบางทีมันก็อาจจะยังไม่ตรงจุดจริงๆ หรือวิธีการทำงานของบอร์ดบริหารก็ยังไม่กล้าที่จะให้สิทธิ์อำนาจให้กับผู้จัดการทีมอย่าง 100% อาจจะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเซอร์เฟอร์กี้ก็ได้ครับเอาแบบเปรียบเทียบในยุคปัจจุบันเนี่ยอย่างที่แมนซิตี้มอบอำนาจให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือลิเวอร์พูลมอบอำนาจให้กับเยอร์เก้น คล็อปนั่นเป็นเพราะว่าแมนยูไนเต็ดยังหาคนแบบนี้ยังไม่เจอ ทั้งหมดที่กล่าวมามันคือเหตุผลหลักๆครับที่ทำให้ผู้จัดการทีมหลังจากยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นล้มเหลวไม่เป็นท่าไม่มีใครสามารถก้าวขึ้นมาเป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจเด็ดขาดของสโมสรได้ไม่ว่าจะเรื่องของขาดบารมีขาดสภาวะผู้นำหรือการที่พวกเขาไม่สามารถซื้อความเชื่อใจจากบอร์ดบริหารได้เพื่อจะให้พวกนั้นเนี่ยสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่หรือถ้ามองอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะต้องไปตั้งคำถามกับทางบอร์ดบริหารด้วยครับว่าวิสัยทัศน์ในการพัฒนาสโมสรยังคงรักษาแก่นแท้ของทีมไว้หรือเปล่านั่นคือคำที่บอกว่ายูไนเต็ดต้องเป็นที่หนึ่งเสมอ บางครั้งอาจจะมีใครหลงลืมประเด็นตรงนี้ไปซึ่งถ้ามันจะหาแบบโอ้โห คนนั้นผิดคนนี้อาจจะหลายคนครับมันเป็นทั้งองค์กรนะครับแต่ถึงยุคปัจจุบันครับการเข้ามาของเอริค เทน ฮากมันก็เหมือนสร้างความสดใหม่ขึ้นมาครับแม้ว่าก่อนที่รับตำแหน่งเนี่ยหลุยส์ฟานกัลเคยพูดถึงข่าวว่าเอริค เทน ฮากจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดฟานกัลบอกว่าสโมสรแห่งนี้เนี่ยเป็นทีมที่เน้นเรื่องของการตลาดการค้าการแสวงหาผลกำไรนั่นคือสิ่งที่ยากลำบากสำหรับโค้ชทุกคนดังนั้นถ้าให้ผมแนะนำแล้วก็เอริค เทน ฮากควรไปคุมสโมสรที่เน้นเรื่องของฟุตบอลมากกว่าแต่สุดท้ายเทนฮากก็เข้ามารับตำแหน่งนะครับแล้วก็เข้ามาพร้อมกับความคาดหวังของตัวเองครับที่อยากได้อะไรบ้างจากบอร์ดบริหารและต้องพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นอย่างชัดเจนด้วยซึ่งการพิสูจน์ผลตรงนี้มันต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลาการแก้ไขการปรับปรุงการเรียนรู้การเติบโตข้อผิดพลาดต่างๆซึ่งยังไม่มีใครบอกได้ครับว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่แต่ความเหมาะสมจะเป็นผู้บอกครับว่าสุดท้ายแล้วเอริค เทน ฮากจะพาแมนยูไนเต็ดไปในทิศทางไหนดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นรอติดตามไปพร้อมๆกันแล้วกันครับ เอามาฝากแฟนผีโดยเฉพาะเลยครับคิดเห็นไงบ้างกับคอนเทนต์นี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ Main Stand Thailand วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือว่าแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 700,000 ซับนะครับหวังว่าสิ้นปีนี้มันจะไปถึงตัวเลข 700,000 ซับนะครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับส่วนใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะครับเรามีคอนเทนต์มากมายแวะเข้าไปกดดูได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องทางในพอดแคสต์นะครับก็เลือกได้เลยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับ Main Stand Thailand ครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ